แวะมาสวนใจพันครับพี่น้อง มาเบิ่งคาน้ำเพิ่น มาขอในไอ้
ได้ผักเทียน
พักเสียน
นี่แล้วมัน
คุดเราบ่ย้ายนี่น้อนี่ น้อค่านี่
ขุดหมู่บ้านก่อนนึง
เออคุณอุวันเมื่อก่อนนี่
มันหมดเนาะแต่ว่ามันน้ำฝนมันไม่ใครนั่นดอก
เออ ได้ยักตันล่ะ <laughs>
โอ้ ได้เทียละร้อยสองร้อย
พี่น้องครับย้ายเพิ่นปลูกค่าหลาย โอ้มันก็เกิดอีเราต้นนี่ย้าย
มันกำลังเริ่มสิเกิด
เอา
แล้วมันกว่ามันนี่แนวขวางสิมันก็ขึ้นอยู่นี่
เออ
ขึ้นจนละเนาะ
คือว่าขุดมือวานนี่คือเกิดไว้แท้
ช่วงนี้มันน้อย
โอ้เดี๋ยวว่าเห็น
ช่วงนี้มันน้อยซึ่งมันหลอดป่ามัน
เออ อืม
คุณค่าเลยค่าใหญ่
เออ โอ้คาไงเอา
หัวใหญ่เลย
มันคนละพันไปเลยนี่
คนละพัน
เอาพี่น้องครับหัวเต้าหู้เด้อบาทที่นี่
ค่าใหญ่ค่ะ
<laughs> อันนี้คาไง
อืม
อันนี้พันไง
นี่ก่อนนี่ก็ไม่น้อยเลย
อืม โอ้อันนี้มูมูพาไงเขาขายราคาเดียวกันบ่
เขาขายบ่ขายราคาเดียวกันมันคนละราคาเลย
เออ
มันสอบเปรียบมันเขียน นั่นเอาเขาป้านั่นเลยมัน
ปะ อืม พี่น้องครับ
นี่เดี๋ยวมันก็เริ่มขึ้นขึ้นขึ้น
ปลา ย้ายนะครับปลายายพันธุ์เพิ่นเลี้ยงไว้ในปลากล้วย เมื่อตัวทอ ปลาบ้านหรือบ่เดี๋ยวนี้
นี่เดี๋ยว
โอ้
มันนอนหน่อยขึ้นขึ้นนอนหน่อย
เออเออเออ
อีกเยอะ
เอาปุ๋ยยังใส่ละยายโอ้มันขึ้นมา
โอ้ย
พี่พี่พี่น้องครับเออ
มันหัวตะขึ้นอันนี้กำลังเริ่ม เริ่ม
อีกจัก
อีกสามมือ
สามสี่มือก็ขุด
ก็ขุดอีก
ขายได้อีกครับพี่น้องครับ
นี่ป่าเบิ้ง มันบ่
ย้ายไป ขายน้ำบ้านหรือขายอยู่ตลาด
ขายน้ำบ้าน
เออ
เออ ว่าได้ตัวซ้ำ
ไหน
นี่นี่
โอ
นี่
้โอ้
นี่ ว่าแต่เขาตองน้ำก็เรียนขึ้นมาเลย
อืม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  พี่น้องครับอีตัวซ้ำนี่
มันไม่ใหญ่ยังเป็นยังจังไม่ใหญ่เห็นนี่
เอ้า อยู่อ่างไงก็คือกันบ่ตัวซ้ำกัน
ด้วยกันเอามากินดูแล้ว
โอ้
นี่นี่นี่อาจารย์นะ
อืมอืมพี่พี่น้อง โอ้ครับเลี้ยงปลาในปลากล้วยครับพี่น้องครับ
น้ำน้ำนี่ว่าท้ายออกดอกเพราะว่าไว้เถอะ
เออ
เฮ็ดปุ๋ย
ประเทศปุ๋ย
ไปเฮ็ดปุ๋ย
น้ำพระไทยอ่อนบ่ตายบ่ยาย
ว่าว่าตาย มันบ่ใหญ่มันบ่ทายน้ำ
อืม
ดูข้างล่างโอ้ยขาดท้ายสุด
โอ้นี่ โอ้นี่พี่น้องครับนี่ตัวซ้ำนี่ละนี่
ตองน้ำที่แรงถึงมาเลย
อ่า โอ้นี่ตัวซ้ำนี่ อ่าอ่า
เลยเรียนถึงไปที่เราถึงตั้งเห็น
ครับพี่น้องครับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับอันนี้กะ เป็นกล้วยกล้วยคือว่าเป็นหวีเทียว่าเป็นหน่วยเทียย้ายโอ้
โอ้ยตัดขายหลายแล้ว
โอ้ตัดขายแล้วแล้ว
เออมื่อนี่มันจะต่อมันตัดลง
อืม
แต่หวีง่ายญี่ปุ่นไม่ได้หวีง่าย
คุณพี่น้องครับอืมกล้วยอืม
มาแล้วขึ้นที่มันทันพักอีหยังก็ขั้นจอง
โอ้ปัดทั่ว
งาม
ปัดผักกันจองมางามครับแท้
คุณน้องนึงญี่ปุ่น
พี่น้องครับ
จะเป็นน้องเลย
ผักกันจองนี่ชิดพ่อนั่นเด้อเนาะชิดพ่อ เอียงก่อนชิดพ่ออ้อมใส่
ตำกุ้งสิอ้อมตัวยังใส่หนู
อ้อมใส่หนูโอ้แสบหลาย โอ้มันใหญ่คักตัวนี้ผักกันจอง
งาม
ผักกันจองยักษ์พี่น้องครับอืม
งามหลาย
ขันบอกถึงผักกันจองคิดพ่ออยู่เมืองเลยย้ายเพราะว่าเข้าเจ้าสิขาบ่ได้เข้าเจ้าเฮ็ดตำซัวนะครับ ตำซัว นี่คือ
น้องนิ้นก็บกขึ้นมา
เศรษฐกิจพอเพียงอันนี้มันรุ่นไหนเราย้ายในปลาเนี่ย รุ่นก่อนรุ่นเก่าคือรุ่นสองแล้ว
รุ่นเก้าแต่เดือนสิงหาปี
เออตั้งแต่สิงหาปีกายพี่น้องครับ
มันเหมามาเลี้ยงหลานเลยว่ามันเลยว่าไง
มันเว้นมาบ่ใหญ่หรอกจับกินเรื่อย
เออจักกินมาเจ้า
<laughs> เออ
บอกคลิกมันไว้แล้วนี่
บักพริก
ก๋วยเตี๋ยวเขามาสั่งเอา
อืม
ว่าจะเริ่มเป็นอันนี้อีก
เออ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 
ถือฝน ก็ใส่ปุ๋ยเมื่อวานนี้
ครับพี่น้องครับมื้อนี้ แวะชมสวนยายพันธุ์ครับบ่ได้มาเล่นน้ำเพิ่นโดนแล้ว
นี่นี่ว่ามันพักเสียน
อืม
มีว่าขึ้นเดินแล้วนี่นั่น
บักพริกอันสีขาวโอ้มันสีขาวตัวนี้ไหม
มันต้องเป็น บอกพี่เคีย
อ๋อบักพริกเคีย
นี่พี่เคีย
ยายบักพริกเคียลังเทียมันกะบ่นั่นเด้เนาะลังเทีย
ทั้งหน่วยกับพี่เงาทั้งหน่วยกับปุ่มปุ่ม
บ่อืม อืม
มันเป็นน้ำพันมัน
อืม
นี่หัวตะขึ้นได้ซ้ำ
พี่น้องครับนี่แหละแปลงผักเสียนโอ้
มันบ่ขึ้นยังว่าจะมันเป็นยังไงขึ้นจ้า
บ้านจังไรย้ายคือบ่ขึ้น
เจ้าเมื่อวานนี่ข่อยจักมือนี่
พี่น้องครับไอ้
มันเป็นน้ำดินดินบ่ดีติ
ย้ายบ่แมนบ่แมน
มันเป็นน้ำหยัง
คือถ้า ย้ายไอ้ เฮ็ดแล้ววาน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 ห่างๆกันหน่อยแล้วบัดทีนี้ก็เอาฝุ่นกบเลยครับฝุ่นกบหด
ก็เอาใส่อยู่คุณขี้หมูนี่มันฝนตกมา
ฝุ่นกบเลย
ฝนตกมามันไหลหนีหมด
อืม อืมข้าเจ้าบอกว่า
ส่วนผักหวานบานกำลังเป็นยอด
ไอ้ หมูกินใบไก่กินหญ้า โอ้ไก่กินหัวงัวกินอ่างัวกิน
ค่อยเก็บแล้วก็ได้เก็บไปกิน
ลูก ผักไง
ผักหวานบานก็แซ่บก็
พี่น้องครับผักหวานบ้าน โอ้ หันปลูกผักหวานโคมันปลูกยากปลูกมันผักหวานบ้านเนาะย้ายเนาะอืม
ผักหวานบาน บอกหุ้งอย่างนี้
โอ้แปลงผักเสียนมีซ้ำนี่
นี่ทั้งนี้มันก็คืน
ครับพี่น้อง
ไปกี่กับว่านว่านไว้ผุนคืน
มาแต่ทางไหนเนาะหมอนี่ แมวไผ่ล่ะ
เออแมวเฮียนนั่น
โอ้
<coughs> มันไม่เห็นความว่าอันไหนมามันมา
โอ้ เออเออเออโอ้ข้าวโพด
มาโคตรกินหมดแล้วนี่
อืมอืม
โคตรเขียว
ครับมีทุกอย่างพี่น้องครับสวนยายพันธุ์นะครับ
น้อยเอาเจาะ
อืม ทางพุ่นกะ ทางพุ่นกะแม่นผักบุ้ง
เพื่อนกล้วยเชี่ยนะ
โอ้
แล้วก็ขึ้นมัน
อืม
พูดนี่ว่ากล้วยจะเลยเชี่ย
เออ
เขาตัดดูแล้ว
เอองามจังล่ะ
ปั๊มจะเลยเชี่ยจะซาเลิกแล้ว
อืม อืม ข้าวโพดข้าวโพดอันนี้ผักกวางตุ้งวะ
นั่นละลูกพักกาทอย
ยาย เออเฮ้ย
กาน้อย
หมอนี่ไหมแต่ยางเคียงขาเคียงแข้งแต่ที่นี่
ฟอง
เออเดี๋ยวควางขาเดี๋ยวหัวกูก็สักลงขี้ดินดอกอันนี้ผักกาดหินมานี่ยาย
นี่แล้วผักกาดฮีน่ะมันบ่ขึ้นยิ่น
อ
ว่านสามรอบืสี่รอบเขาบ่ขึ้นให้
มผักกาดหินผักกาดหิน
นี่ผักหอมป้อมก็ว่านนี่ก็ขึ้นแล้วก็ตาย
เออ หอมป้อม อืม
เพราะหยังเพราะว่าฝนลงมาเศร้า
เอออันนั้นผักบุ้งใครเนี่ย
บุ้ง ผักบุ้งไข่กับผักบุ้ง
เออ ครับพี่น้องครับเดี๋ยววันที่นี่สี
มันค่าไง
เลาะหาน เบี้ยพักเสียนย้ายกันไปที่นี่ว่าย้ายหลงเลื่อมว่างไปใส่พอกันชิบหนักแล้วกันครับ บ่ได้แวะมาเล่นน้ำย้ายโดน มาบ่ท่านเพิ่นเจ็บคาครับพี่น้อง มือบ้านเพิ่นเจ็บคาขายครับ เพิ่นว่าโอ้ย จานคมบ่มาทายย้ายเจ็บคาขายเนี่ยมันขายมือละ งวดละหลายบาทอยู่ครับพี่น้องแต่กะไปขายน้ำบ้าน เออผักแพ้วติดอยู่ตรงนั้นผักแพ้วงามตัวไหนยาย เออผักแพ้วงามอยู่เฮียนผมก็งามกัน เอาพี่น้องคลิปนี้ไว้สำนี้ยาย บายบายครับ
บ๊ายบายสวัสดีจ้า
จ้าโอ้นี่ไหม ผักนี่ยังกันนี่ผักบัวละพาบัวละพาโอ้งามงามงาม เดี๋ยวหาในผักเสียงกับยายกันครับ